むかしむかしあの山にずるりと滑るたたり岩。怖いぞ怖いぞばあさまが
เมื่อเด็กกลุ่มหนึ่ง ในหมู่บ้านชนบทห่างไกลเมืองใหญ่ พวกเขาพยายามตามหาพ่อแม่ที่หายไป จนเกิดพลัดตกลงไปในซากโรงเรียนประถมร้าง ที่ถูกฝังอยู่ใต้ดิน โรงเรียนที่มีอดีตอันเลวร้าย และต้องเจอกับสิ่งมีชีวิตที่พร้อมจะกินมนุษย์ทุกคนที่ได้หลงเข้ามา Forbidden Ground Lair of Aooni เรื่องราวของเกมที่ต่อยอดมาจากเกมยักษ์ม่วง หรือว่ายักษ์ฟ้าในตำนาน โดยเกมนี้อาจจะนับว่ามันเป็นจักรวาลเสริม ที่จะมีการเล่าเรื่องของยักษ์ม่วงในแบบใหม่ มีบรรยากาศที่ต่างไปจากต้นฉบับ แต่มันก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจ ซึ่งมันจะเป็นยังไงนั้น เราไปรับชมกันครับ วิดีโอนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของเกม เรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้นที่เด็กกลุ่มหนึ่ง พวกเขาตั้งใจตามหาพ่อแม่ของพวกเขาที่หายตัวไปในบริเวณพื้นที่ที่มันเคยเป็นเขื่อนเก็บน้ำ ซึ่งในช่วงเวลาปัจจุบันน้ำในเขื่อนมันได้แห้งไปหมดแล้ว จนมันได้กลายเป็นพื้นที่โล่งๆ โดยข้างใต้นั้นมันก็มีซากของโรงเรียนประถมโคชิวะถูกฝังอยู่ เด็กทั้งหมดได้พลัดตกลงไปในหลุมแปลกๆ พวกเขาต่างต้องแยกทางกันไป ในระหว่างที่พลัดตกลงมาคิมาริซาโตะเด็กหญิงตัวเอกของเรื่องที่เพื่อนๆในกลุ่มฝากฝังให้เธอช่วยตามหาผู้ใหญ่ หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อมาช่วยเหลือพวกเขา แต่ตัวเธอเองก็พลัดตกลงมาด้วยเช่นกัน ด้วยการตกลงมาจากที่สูงประมาณหนึ่ง แม้ว่าพอจะมีสติเหลืออยู่ แต่เธอก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ เธอได้นึกในใจว่าต้องการให้ใครสักคนมาช่วยเธอ เพราะว่าเธอไม่สามารถขยับตัวได้ สิ่งที่เธอคิดอยู่ในใจ มันได้ถูกตอบรับด้วยตุ๊กตาญี่ปุ่นโบราณตัวหนึ่งที่ดูเหมือนจะมีวิญญาณสิงอยู่ในนั้น ตุ๊กตาได้ถือโคมไฟ และเดินเข้ามาหาฮิมาริ เธอมีชื่อว่าโคมาริ และตัดสินใจจะช่วยฮิมาริด้วยการเข้าสิงร่าง เพื่อทำให้ฮิมาริเคลื่อนไหวได้ เมื่อฮิมาริพอที่จะขยับตัวได้ เธอก็พยายามออกไปจากห้อง แต่มันกลับมีบางสิ่งอยู่ที่ด้านนอก มันดูตัวใหญ่และดูน่ากลัวมาก ฮิมาริได้รอให้มันเดินไปที่อื่น เธอจึงออกมาจากห้องได้ และการสำรวจภายในซากโรงเรียนประถมร้าง มันก็ได้เริ่มต้นขึ้น ฮิมาริคิดว่าเธอน่าจะพอปีนกลับไปในหลุมที่เธอตกลงมาได้ แต่ในระหว่างนั้น เธอก็จะต้องตามหาเพื่อนๆที่ตกลงมาพร้อมกันไปด้วย ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่ฮิมาริได้เจอก่อนหน้านี้ มันก็คือยักษ์ม่วง หรือว่า ao oni ปีศาจลึกลับที่พร้อมจะกินมนุษย์ทุกคน แน่นอนว่าตัวที่ฮิมาริเจอจะเป็นเพียงตัวธรรมดาทั่วไป และหากอ้างอิงตามตำนานของยักษ์ม่วง พวกมันก็อาจจะเกิดขึ้นมาจากมนุษย์ที่ได้กลายร่าง เพราะไปสัมผัสกับน้ำลึกลับที่ปนเปื้อนปรสิตจากนอกโลก แต่มันก็ยังมีอีกบางส่วนที่ดูจะกลายพันธุ์ไปในรูปแบบที่ต่างออกไป อย่างเช่นเจ้าฟูวันตีที่อยู่ในห้องเรียน 2/2 เหมือนว่ามันยังคงมีจิตวิญญาณของความเป็นมนุษย์อยู่บ้าง มันได้เฝ้าเพื่อนของฮิมาริ2คนภายในห้องเรียนทำให้ฮิมาริคิดวิธีที่จะสั่นระฆังของโรงเรียน ซึ่งมันเป็นระฆังสำหรับการแจ้งเตือนหมดเวลาเรียน เพื่อล่อให้มันออกมา ก่อนที่เธอจะเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนของเธอ ซานะคิทานิและเอียนทาคาฮาชิ ส่วนยักษ์ม่วงอีกประเภท ก็น่าจะเป็นสควอตโตโอนิที่มีแขนขายาวกว่ายักษ์ม่วงปกติ มันมักจะนั่งยองๆอยู่ภายในห้องเรียนบางห้อง นั่นคือ3ประเภทหลักๆของยักษ์ม่วง ที่ฮิมาริต้องเจอและต้องหลบหนี หรือซ่อนตัวจากพวกมัน ส่วนของบรรดาเพื่อนๆที่เหลือ นอกจาก2คนก่อนหน้านี้ ก็จะมีโยสุเกะคอนโด อาซาฮิไซกิ และโทโมเอะไซกิ พี่สาวของอาซาฮิที่เธอดูเหมือนจะเสียสติไป อาจจะเพราะจากการตกลงมาด้านล่างนี้ ซึ่งในตอนที่ฮิมาริเจอเพื่อนๆของเธอแต่ละคน พวกเขาจะบาดเจ็บและไม่สามารถขยับตัวได้ทำให้ฮิมาริต้องช่วยพยุงพาตัวพวกเขาไปยังห้องที่เธอตื่นขึ้นมา แถมในเวลาที่เธอพูดคุยกับเพื่อนๆ เธอก็ได้ให้โคมาริเป็นคนพูดแทน แม้บางคนก็ดูจะสงสัยอยู่บ้าง แต่โคมาริก็ยืนยันและแกล้งแสดงว่าเธอคือฮิมาริจริงๆ หลังจากนั้นฮิมาริได้ขอให้เพื่อนๆที่ขยับตัวไปไหนไม่ได้ ช่วยทำเชือกขึ้นมาเผื่อว่าจะใช้ในการปีนออกไปจากที่นี่ ส่วนตัวเธอเองก็ออกตามหาของที่จำเป็นสำหรับการหนี และมองหาพ่อแม่ของทุกคนไปด้วย ในระหว่างนั้นโคมาริก็จะได้เจอวิญญาณเพื่อนๆของเธอที่ได้เสียชีวิตไป ซึ่งในความเป็นจริงแล้วโคมาริเคยเป็นนักเรียนของโรงเรียนนี้ แต่ด้วยเหตุการณ์บางอย่างมันทำให้เพื่อนๆของเธอเสียชีวิตทั้งหมด วิญญาณของโคมาริยังคงติดอยู่ในโรงเรียนร้างนี้ จนกระทั่งฮิมาริและเพื่อนๆได้ล่วงลงมาด้านล่าง ซึ่งโคมาริจะต้องตามเก็บวิญญาณเพื่อนๆทั้งหมด 8 คน และสัญญากับพวกเขาไว้ว่าเธอจะปลดปล่อยวิญญาณของเพื่อนๆไปสู่สุคติ เบื้องหน้าของโรงเรียนประถมร้างนี้ มันก็ดูเหมือนจะเป็นโรงเรียนประถมธรรมดาที่โคมาริและเพื่อนๆเคยเรียนอยู่ เพราะว่าจริงๆแล้วมันกลับเป็นเพียงสถานที่สำหรับการทำพิธีกรรมลึกลับของหมู่บ้านที่มีชื่อหมู่บ้านว่าโอชิอิวะ หมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในบริเวณนี้ มันเต็มไปด้วยปริศนาที่ซ่อนอยู่ ซึ่งฮิมาริจะได้เจอเอกสารหรือบันทึกต่างๆที่จะเปิดเผยความจริงของเรื่องราวทั้งหมดออกมา หมู่บ้านโอชิอิวะในพื้นที่ที่เคยเป็นเขื่อนและบริเวณโดยรอบมันจะมีภูเขาอยู่ลูกหนึ่งโดยที่กลางเนินเขาของโอชิอิวะมันจะมีสิ่งที่ถูกเรียกว่าหินศิลาแห่งเดวะว่ากันว่ามันเป็นหินที่ถูกสร้างโดยสิ่งมีชีวิตที่ชื่อเดวะสิ่งมีชีวิตที่มี8แขน8ขาและมี3ใบหน้า ซึ่งมันดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ชาวบ้านนับถือ จนได้มีการสร้างหมู่บ้านโอชิอิวะขึ้นมา ในช่วงก่อนที่จะเกิดภัยสงคราม หมู่บ้านโอชิอิวะเริ่มมีชื่อเสียงจากการเป็นจุดศูนย์รวมของพลังลึกลับ มีคนจากรัฐบาลมักจะมาที่หมู่บ้าน และขอให้โฮชิยามะอาโอกินักทำนายพลังจิตช่วยทำนายอนาคตที่จะเกิดขึ้น จนเมื่อบ่อยครั้งเข้าทางรัฐบาลก็เริ่มสนใจในพลังลึกลับ และได้มีการก่อตั้งสถาบันวิจัยเกี่ยวกับพลังจิตขึ้นมาในหมู่บ้านโอชิอิวะ เป็นไปได้ว่าสถาบันวิจัยนั้นอาจจะใช้พื้นที่ของโรงเรียนประถม หลังจากที่อาโอกิเสียชีวิต มันก็ยังได้มีกลุ่มคนที่สานต่อสิ่งที่นักทำนายอาโอกิทิ้งเอาไว้ และก่อตั้งเป็นกลุ่มทางศาสนาที่ใช้ชื่อว่าลัทธิปีศาจนูเอะที่หลับไหล สิ่งที่อาโอกิทิ้งเอาไว้ไม่ได้มีเพียงแต่ความเชื่อเท่านั้น เขายังทิ้งข้อความสำคัญเอาไว้ ที่มันเป็นเหมือนพินัยกรรมของเขา และดูจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เขาเรียกว่าท่าน ao oni มันได้ระบุเอาไว้ว่าในทุกๆ 5 ปี ก่อนจะถึงพิธีขอฝน จะต้องมีการสังเวยมนุษย์ให้กับท่าน ao oni 4 วันหลังจากทำพิธี พื้นที่อยู่อาศัยของท่าน ao oni จะต้องถูกทำความสะอาด และมีการเผาไม้สมุนไพรคุโรโมจิ และเป็นอันเสร็จสิ้นการทำพิธีสังเวย และในทุกๆ 10 ปี จะมีการประกอบพิธีขอฝนที่ยิ่งใหญ่ของหมู่บ้าน ซึ่งการขอฝนนั้นมันดูจะเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับหมู่บ้านนี้ ในการที่จะเอาชีวิตรอด และอาจจะเกี่ยวข้องกับผลผลิตของหมู่บ้าน ส่วนการสังเวยมนุษย์ให้กับท่าน ao oni พวกเขาเชื่อว่ามันจะทำให้ท่าน ao oni จะไม่ทำอะไรกับหมู่บ้าน จากข้อมูลพินัยกรรมตรงนี้ สันนิษฐานว่าท่าน ao oni อาจจะเกิดมาพร้อมกับการมีอยู่ของหมู่บ้านโอชิอิวะ และดูจะเชื่อมโยงไปถึงพลังจิตของคนบางส่วนในหมู่บ้าน ซึ่งพื้นที่ในการทำพิธีกรรมมันก็คือซากโรงเรียนประถมที่ได้จมอยู่ใต้ดิน ชาวบ้านได้มีการติดตั้งประตูกลไกกับดักไว้บนหลังคาของโรงเรียน ซึ่งมันมีถึง 3 ประตูด้วยกัน และมันก็จะถูกเปิดใช้งานในการทำพิธีแต่ละปี เมื่อได้มีการสังเวยมนุษย์เรียบร้อยแล้ว ชาวบ้านก็จะลงไปข้างล่าง เพื่อทำการเผาไม้สมุนไพรคุโรโมจิ และทำความสะอาดพื้นที่ ซึ่งระหว่างการเผาไม้สมุนไพรคุโรโมจิท่าน ao oni จะไม่เข้ามายุ่งกับพวกชาวบ้าน ตามข้อตกลงที่เคยทำเอาไว้ นั่นก็คือเรื่องราวของหมู่บ้านโอชิอิวะ และพิธีกรรมสังเวยมนุษย์ หรือพิธีกรรมขอฝน ซึ่งในระหว่างการเดินทางของฮิมาริ มันก็จะมีทั้งรอยเลือดและวิญญาณมากมายตามทาง ซึ่งพวกเขาก็อาจจะเป็นเหยื่อที่เคยถูกสังเวย สำหรับเรื่องราวในอดีตของโคมาริจากเบาะแสบางส่วน มันดูเหมือนจะเกิดขึ้น ก่อนที่โรงเรียนนี้จะถูกปิดและได้เปลี่ยนเป็นสถาบันวิจัย ฮิมาริได้เจอกับบันทึกมากมาย ที่น่าจะเป็นของคุณครู ที่มีชื่อว่าอิซุมิยามากิชิ เขาเป็นผู้ที่คอยดูแลเด็กพลังพิเศษทั้ง 9 คน ซึ่งแต่ละคนก็ดูจะมีพลังที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นพลังตาทิพย์พลังสัมผัสวิญญาณ พลังการรักษาทางจิต หรือพลังอัญเชิญวิญญาณ ที่มันเป็นพลังของโคมาริ เนื่องจากว่าตัวเธอเองก็เป็นหนึ่งในเด็กทั้ง 9 บันทึกของคุณครูอิซุมิมีการศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของหมู่บ้านโอชิอิวะอยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารยธรรมหินที่ล่มสลาย หลังจากจบสงครามเมื่อปีคศ 400 ท่ามกลางยุคอารยธรรมหิน ได้มีราชวงศ์หนึ่งที่มีสัญลักษณ์ หรือตัวแทนเป็นงูยักษ์แม้ว่าพวกเขาอาจจะไม่ได้เลี้ยง หรือมีงูยักษ์อยู่จริงๆ แต่มันก็ยังพอมีร่องรอยของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่คาดว่ามันจะได้ถูกนำไปขัง หรือเก็บไว้ในชั้นใต้ดิน สิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ มันน่าจะถูกสืบทอดต่อมายังอาโอกิ และได้กลายมาเป็นลัทธิปีศาจนูเอะที่หลับไหลในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีบันทึกรายวันที่คุณครูอิซุมิเขียนเอาไว้ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน เขาได้รับเลือกให้เป็นคุณครู ที่สอนทางด้านจิตวิทยาทางกายภาพ หรือว่าพาราไซโคโลจี เขามีหน้าที่ดูแลเด็กทั้ง 9 คนที่เด็กๆพวกนั้นอาจมีพลังที่เหนือธรรมชาติ และอาจจะกลายมาเป็นกำลังสำคัญของประเทศ ซึ่งนั่นก็คือความต้องการของรัฐบาลที่ได้เข้ามาแทรกแซงหมู่บ้านโอชิอิวะ หลังจากนั้นบันทึกในอีกหลาย ๆ วันต่อมา คุณครูอิซุมิจะเล่าถึงนิสัยของเด็กแต่ละคนว่าเป็นยังไงบ้าง จนเมื่อถึงวันที่ 2 กรกฎาคม คุณครูอิซุมิได้เขียนเอาไว้ว่า เวลาได้ผ่านมา 7 วันแล้ว ตั้งแต่เกิดการระเบิดที่เหมือง และมันได้ทำให้โรงเรียนถูกฝังอยู่ใต้ดิน คุณครูอิซุมิ เด็กทั้ง 9 คน และเจ้าหน้าที่ทหารบางคนไม่สามารถติดต่อกับโลกภายนอกได้ แม้ว่าเจ้าหน้าที่ทหารจะบอกว่าความช่วยเหลือกำลังจะมาถึง ซึ่งนั่นทำให้เด็กๆ ดูจะไม่ค่อยหวาดกลัวมากเท่าไหร่ แต่สำหรับตัวคุณครูอิซุมิเขากลับรู้สึกเป็นกังวล 2 วันต่อมา คุณครูคิดว่าอยากทำให้เด็กๆรู้สึกดีขึ้น เขาจึงตัดสินใจชวนเด็กๆทำพิธีกรรมที่เรียกว่านากาชิบินะหรือว่าพิธีตุ๊กตากระดาษลอยน้ำ มันเป็นพิธีที่จะเขียนความปรารถนา ลงบนตุ๊กตากระดาษที่เป็นตัวแทนของแต่ละคน และเอาไปลอยในลำธารน้ำที่อยู่ชั้นใต้ดิน คุณครูได้ชวนเจ้าหน้าที่ทหารมาเข้าร่วมด้วย แต่ว่าพวกเขาก็ปฏิเสธ ดูเหมือนว่าพวกเขาเริ่มมีพฤติกรรมที่แปลกไป ในวันที่ 10 กรกฎาคม จู่ๆพวกทหารก็ได้ลงมือฆ่าเด็กทั้งหมด หลงเหลือเพียงคุณครูคนเดียวเท่านั้น แม้จะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กๆ แต่การเสียชีวิตของพวกเขา มันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับ ROO นี้ที่อยู่ชั้นใต้ดิน บันทึกสุดท้ายมันไม่ได้ระบุวันที่เอาไว้ คุณครูอิซุมิดูเหมือนกำลังจะเสียชีวิต สิ่งสุดท้ายที่เขาเขียนเอาไว้ก็คือ อยากกลับไปเข้าชั้นเรียน และหลังจากนั้นคาดว่าเขาได้กลายมาเป็นยักษ์ม่วง ฟูวัตตี และนั่นมันก็เป็นเหตุผลที่เขายังทำเหมือนว่าเขากำลังสอนนักเรียนอยู่จนฮิมาริต้องสั่นระฆังเลิกเรียนเพื่อช่วยเพื่อนของเธอทั้งสองคนปริศนาของเรื่องราวในเกมมันได้เริ่มเปิดเผยออกมามากขึ้นแต่มันก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดสำหรับส่วนอื่นๆที่เหลือมันจะเป็นสิ่งที่บอกได้ว่ามันเป็นฝีมือของใครและพวกเขาทำไปเพราะอะไรกันแน่ ลัทธิปีศาจนูเอะที่หลับไหลภายในลัทธิปีศาจนูเอะที่หลับไหลจะมีนักบวชเด็กที่ถูกเรียกว่าโทคิโยมิซึ่งเธอจะมีพลังที่จะสามารถทำนายอนาคตหรือว่าเห็นอนาคตผ่านความฝันได้โดยปกติแล้วโทคิโยมิจะมีอายุไม่เกิน 20 ปีหลังจากการทำนายอนาคตผ่านความฝันจะมีพิธีกรรมบางอย่างที่ทำให้โทคิโยมิสามารถส่งกระแสจิตไปยังท่าน ao oni ที่จะถูกเรียกว่าชินิคุซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าสิ่งนี้คือบรรพบุรุษของพวกเขาซึ่งสิ่งนี้มันก็จะตรงกับข้อมูลที่บอกเล่าเอาไว้ว่าราชวงศ์ในอดีตที่มีสัญลักษณ์เป็นงูยักษ์มีการเลี้ยงหรืออาจจะบูชาท่าน ao oni มานานมากแล้วและพวกเขาก็เก็บซ่อนมันเอาไว้ใต้ดินในเวลาปัจจุบันก็คาดว่าทางรัฐบาลและทางลัทธิอาจจะมีการร่วมมือกันทำพิธีกรรมสังเวยมนุษย์อย่างลับๆในระหว่างนั้นก็พยายามตามหาเด็กที่เหมาะจะมาเป็นโทคิโยมิไปด้วยพวกเขาอ้างว่าต้องรีบตามหาเด็กที่จะมาเป็นโทคิโยมิและเด็กคนนั้นก็จะกลายมาเป็นทรัพยากรสำหรับประเทศชาติทหารบางส่วนที่เคยติดอยู่ข้างล่างพร้อมกับเด็กๆและคุณครูอิซูมิเขาได้มีเอกสารที่ดูเหมือนเป็นคำสั่งจากรัฐบาลให้พวกเขาสืบสวน ao oni ที่ถูกเรียกว่าชินิคุณสถาบันวิจัยใต้ดินและเขายังถูกสั่งให้ดูแลเด็กๆที่มีพลังอย่างใกล้ชิดเพราะว่าในอนาคตพลังเหล่านั้นอาจจะกลายมาเป็นกำลังทางทหารให้กับประเทศได้สิ่งที่ลัทธิและทางรัฐบาลทำมันอาจจะไม่ใช่ทุกคนในหมู่บ้านที่จะเห็นด้วยซึ่งมันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้พ่อแม่ของฮิมาริและเพื่อนๆอาจจะรู้สึกไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือไม่พวกเขาอาจจะถูกเลือกมาเป็นเครื่องสังเวยทำให้ฮิมาริและเพื่อนๆต้องออกตามหาพ่อแม่ของพวกเขาจนมันได้กลายมาเป็นเรื่องราวภายในเกมแต่สุดท้ายแล้วฮิมาริก็ได้พบพ่อของเธอและพ่อแม่ของเพื่อนๆทั้งหมดภายในชั้นใต้ดินในตอนนั้นเองที่ฮิมาริรู้สึกหมดหวังจนไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อทำให้โคมาริต้องยกเรื่องกล่องดนตรีมาเล่าเธอบอกว่าตอนที่ฮิมาริตกลงมาเธอได้ตกลงมาทับกล่องดนตรีที่แม่ของโคมาริทิ้งไว้ให้และมันสำคัญกับเธอมากเธอเคยมีความคิดที่จะยึดร่างของฮิมาริแต่พอได้เดินร่วมทางกันเธอก็เริ่มสัมผัสได้ถึงตัวตนของฮิมาริผ่านการพูดคุยกับเพื่อนๆของเธอแต่ละคนและมันทำให้เธอเปลี่ยนใจแล้วเธออยากให้ฮิมาริมีชีวิตอยู่ต่อเพื่อเธอและถือว่านี่เป็นการขอร้องซึ่งการพูดของโคมาริตรงนี้มันจะเปลี่ยนไป หากว่าฮิมาริไม่ได้เจอกับกล่องดนตรีโคมาริจะไม่ห้ามฮิมาริและจะบอกเอาไว้ว่าเธอจะยึดร่างของฮิมาริหลังจากนั้นฮิมาริก็ได้เดินลึกลงไปในชั้นใต้ดินสถานที่ที่มีทั้งห้องทำงานของทหารห้องกักขังชินิคุและลำธารเล็กๆใต้ดินซึ่งมันก็จะเกิดเป็นทางเลือกที่จะนำไปสู่ฉากจบทั้งหมด ฉากจบแบบที่ 1 Escape at Night หลังจากฮิมาริพาเพื่อนๆไปซ่อนตัวยังห้องที่มีการเผาไม้สมุนไพรคุโรโมจิทำให้ยักษ์ม่วงไม่สามารถบุกเข้ามาในห้องได้หลังจากนั้นฮิมาริก็ได้ค้นพบกลไกกับดักภายในห้องดนตรีซึ่งมันจะสามารถเปิดประตูกับดักที่ฮิมาริและเพื่อนๆตกลงมาได้และเมื่อเปิดกลไกแล้วฮิมาริก็ขึ้นไปด้านบนมีชาวบ้านมากมายมายืนรอพวกเด็กๆอยู่พวกเขาแสดงความดีใจที่เด็กๆนั้นปลอดภัยและบ่นถึงพวกพ่อแม่ที่ทิ้งเด็กๆไว้แบบนี้ด้วยความที่เพื่อนๆไม่ได้เห็นแบบเดียวกันกับที่ฮิมาริเห็นภายในชั้นใต้ดินทำให้โยสุเกะรีบตะโกนบอกไปว่าพ่อแม่ของพวกเขายังติดอยู่ในซากของโรงเรียนแถมมันยังมี ao oni อยู่ข้างล่างด้วยแต่พวกชาวบ้านก็ดูจะไม่สนใจนายตำรวจคนหนึ่งได้เดินมาคุยกับพวกเขาเขาได้อ้างว่าพ่อแม่ของพวกเด็กๆได้ขโมยเงินของหมู่บ้านและพยายามหลบหนีซึ่งทำให้ตอนนี้ฮิมาริและเพื่อนๆก็อาจจะถูกพ่อแม่ทิ้งไปแล้วพวกเขาควรจะสงบสติอารมณ์ลงก่อนฉากจบนี้จะเป็นฉากจบที่เด็กทุกคนรอดชีวิตและวิญญาณของโคมาริก็ยังอยู่ในร่างของฮิมาริซึ่งสุดท้ายแล้วดูเหมือนว่าพวกเขาทุกคนก็อาจจะต้องอาศัยอยู่ในหมู่บ้านโอชิอิวะต่อไป ฉากจบแบบที่2 Guardian ฉากจบนี้เส้นทางจะคล้ายกับฉากจบก่อนหน้าเพียงแต่ต่างกันตรงที่ฮิมาริจะไม่ได้เจอกล่องดนตรีของโคมาริและหลังจากที่เปิดกลไกกับดักได้แล้วฮิมาริได้ตัดสินใจพาเพื่อนๆขึ้นมาด้านบนโดยใช้ประตูกับดักอีกบานซึ่งนั่นทำให้พวกชาวบ้านไม่เจอเด็กๆที่ขึ้นมาแต่พวกเด็กๆก็ได้ยินชาวบ้านคุยกันว่าพวกเขาคิดว่าจะมีคนหลบหนีออกมาได้แต่ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะอยู่ในการควบคุมชาวบ้านอีกคนได้พูดขึ้นมาว่าพิธีกรรมในปีนี้ได้จบลงแล้วและยังมีการพูดถึงการตามหาเด็กที่จะมาเป็นโทคิโยมิซึ่งพวกเด็กๆก็ได้ยินเรื่องที่ชาวบ้านพูดคุยกันทำให้พวกเขารู้แล้วว่าพวกเขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของพิธีการสังเวยและการตามหาเด็กโทคิโยมิพวกเด็กๆได้ตัดสินใจว่าพวกเขาจะหนีต่อไปและจะต้องมีชีวิตอยู่ภาพได้ตัดมาที่หนังสือพิมพ์มีการรายงานข่าวดินถล่มที่หมู่บ้านโอชิอิวะและดูเหมือนจะมีเพียงคนเดียวที่รอดมาได้แต่ก็ต้องบาดเจ็บสาหัสส่วนชาวบ้านอีก54คนยังหาตัวไม่พบทางตำรวจยังคงพยายามหาทางทำการช่วยเหลือ ในฉากจบนี้ดูเหมือนจะเป็นฉากจบที่ดีที่สุดสำหรับพวกฮิมาริและเพื่อนๆและด้วยเหตุบางอย่างที่อาจจะเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมและการที่เด็กๆหลบหนีออกมาได้มันน่าจะทำให้ท่าน ao oni หรือว่าชินิคุเกิดความพิโรธเนื่องจากทางหมู่บ้านทำผิดข้อตกลงและก่อให้เกิดการทำลายหมู่บ้านด้วยภัยพิบัติทางธรรมชาติ ฉากจบแบบที่ 3 ฮิมาริ ฉากจบนี้ฮิมาริต้องช่วยโคมาริในการตามหาวิญญาณเพื่อนของเธอทั้ง 8 คนและปลดปล่อยวิญญาณพวกเขาในลำธารเล็กๆใต้ดินโคมาริจะกล่าวอำลากับฮิมาริเพื่อที่เธอนั้นจะขอปลดปล่อยตัวเองไปสู่สุคติด้วยเช่นกันซึ่งฮิมาริก็ยอมที่จะจากลาและในตอนนี้ทั้งฮิมาริและเพื่อนๆสามารถขยับตัวได้แล้วหลังจากนั้นชินิคุจะหลุดออกมาและวิ่งไล่ล่าฮิมาริมันได้พังเศษซากของโรงเรียนและสามารถขึ้นไปด้านบนได้เมื่อฮิมาริและเพื่อนๆตามขึ้นไปด้านบนพวกเขาก็ต้องพบกับเศษเสื้อผ้าและเศษชิ้นเนื้อของมนุษย์หรือก็คือพวกชาวบ้านที่ได้รออยู่ด้านบนพวกเขาถูกฆ่าเสียชีวิตทั้งหมดและนั่นก็หมายถึงการหลุดออกไปด้านนอกของ ao oni เด็กๆได้พากันหนีออกมานอกบริเวณพวกเขาได้ยืนเฝ้ามองแผ่นดินไหวที่อาจจะเป็นเหตุการณ์ดินถล่มหมู่บ้านฮิมาริได้ตัดสินใจแล้วว่าพวกเขาจะมีชีวิตอยู่ต่อไปแม้ว่าจะไม่มีพ่อแม่อยู่ด้วยแล้วก็ตาม ฉากจบแบบที่ 4 โคมาริ ฉากจบนี้จะคล้ายกับฉากจบของฮิมาริหลังจากปลดปล่อยวิญญาณของเพื่อนๆทั้ง 8 คนในตอนที่โคมาริจะขอจากไปฮิมาริกลับไม่ยอมบอกลาและขอให้โคมาริยังอยู่หลังจากนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ ao oni หลุดขึ้นไปด้านบนและได้ฆ่าชาวบ้านทั้งหมดแต่พอพวกเด็กๆหนีออกมาจากบริเวณนั้นกลายเป็นว่าวิญญาณของฮิมาริมันได้หายไปแล้วและเป็นโคมาริที่ได้ควบคุมร่างของฮิมาริแทนโดยที่เพื่อนๆของเธอก็ยังคิดว่าเธอก็คือฮิมาริคนเดิมซึ่งการที่โคมาริสิงอยู่ในตุ๊กตาบางทีมันอาจจะเป็นหนึ่งในความสามารถของเธอที่เกี่ยวกับการอัญเชิญวิญญาณเธออาจจะได้ใช้ความสามารถนี้กับตัวเองและเข้าสิงตุ๊กตาเพื่อรอใครสักคนมาช่วยเหลือและมันก็เป็นฮิมาริที่ตกลงมาทับตัวเธอและกล่องดนตรีแล้วหลังจากนั้นมันก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในเกมส่วนของยักษ์ม่วงหรือว่า ao oni มันดูจะเป็นสิ่งที่ถือกำเนิดมาตั้งแต่ยุคสมัยโบราณมีการเล่าถึงที่มาที่เหมือนจะต่างจากต้นฉบับเล็กน้อยแต่สุดท้ายมันก็ยังมีความเป็นไปได้ว่า ao oni ในจักรวาลนี้สามารถส่งต่อไปสู่มนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้ซึ่งชินิคุมันก็อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างงูยักษ์หรือว่าสัตว์ประจำราชวงศ์ในอดีตที่สุดท้ายแล้วก็ได้กลายมาเป็น ao oni เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมชอบรูปแบบการเล่น และการเล่าเรื่องเบื้องหลังของสิ่งที่เกิดขึ้น แม้ว่ามันจะได้รับคำวิจารณ์แง่ลบเป็นอย่างมากใน Steam เนื่องจากคนส่วนใหญ่บอกว่าระบบของเกมนี้มีการดีไซน์ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่างเช่นหากไม่เปิดไฟฉายก่อน ก็จะไม่สามารถเปิดประตู หรือว่าซ่อนตัวได้ และหากว่าวิ่ง หรือว่าทำเสียงดังเพียงนิดเดียว ยักษ์ม่วงที่อยู่ในชั้นนั้น มันจะรู้ตัวทันที ไม่ว่ามันจะอยู่ไกลแค่ไหน แต่ที่น่าตลกก็คือ หากว่ามันยังไม่รู้ตัว เราสามารถที่จะเดินตามมันแบบนี้ได้เลย และบางส่วนของคำวิจารณ์ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการใช้ AI เข้ามามีส่วนร่วม ซึ่งที่สังเกตได้ชัดเจน ก็น่าจะเป็นภาพในตอนจบ แต่สำหรับตัวผมแล้ว ด้วยความที่ผมชอบบรรยากาศและ setting ของเกมนี้ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันสนุกดี และทำให้อยากรู้เบื้องหลังว่าในเกมนี้จะมีการเล่าที่มาของยักษ์ม่วงออกมาเป็นยังไง จนผมได้ไปลองเล่น และก็เอามาสรุปเนื้อเรื่องให้ได้ฟังกันนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณสมาชิกช่องที่สนับสนุน และร่วมกันเป็น supporter ของช่อง รวมถึงทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเกม Forbidden Ground Lair of Aooni ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ